สวัสดีค่ะ The Power of Change ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ เป็นเครือข่าย การค้าเพื่อความยั่งยืนนะคะ กลุ่มเราก็มาด้วยกันเป็นทีม มีหลายกลุ่มหลายองค์กรนะคะ มีมาจากปัตตานี สตูล ยะลา แล้วก็นราธิวาสนะคะ ของเราเครือข่ายของเราที่เป็นยั่งยืนนะคะ เรามีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ โดยเราจะมีทรัพยากรที่อย่างมีค่าที่สำคัญมากนะคะ มาจากกลุ่มคนตานีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางกีเยาะดิเยาะค่ะมาจากข้าวคนตานีค่ะถ้านึกถึงข้าวมาจานูก็นึกถึงปัตตานีอำเภอมายอค่ะมาจานูค่ะ อ่าดิฉันของดิฉันก็เป็นกลุ่มข้าวคนตานีค่ะตอนแรกแรกก็คือจากหน้าสิบหกไร่กลายมาเป็นห้าร้อยไร่ จากสามสิบครัวเรือนกลายมากลายมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบครัวเรือนค่ะทั้งตำบลค่ะ ตอนนี้ก็คือของกลุ่มดิฉันมีทั้งกลุ่ม จี เอ็ม พี จากวิจัยข้าวปัตตานีค่ะแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้ รับเด็กที่หลงยาเสพติด เสริมรายได้ให้กับเขาแล้วก็ ลดปัญหาสังคมแล้วก็มีทั้งเด็กมอปัตตานี วิจัยเรื่องกับข้าว แผ่สมุนไพรค่ะแล้วก็มีเด็กเยาวชนหันมาทำนากายยกระดับเด็กเยาวชนหันมาทำนาเกี่ยวกับเด็กตอนนี้วัยรุ่นมันไปไกล จากที่ว่าคนรุ่นนี้หันมาขายออนไลน์อะไรไม่เป็นสักอย่างแต่ว่าคนรุ่นเยาวชนนี้หันมาเกี่ยวกับขายการออนไลน์แล้วก็ไลฟ์สดมีการทุกอย่างค่ะ
การที่มีข้าวดีนะคะนี่มาจากสตูลกลุ่มพืชไร่ค่ะ การที่มีข้าวดีพืชผักดี ต้อง ต้องมีพื้นที่ทั้งน้ำและก็ดินดี คือที่กลุ่มก็เน้นอนุรักษ์ ให้สุขภาพดีเป็นหลักค่ะ คือการที่ เน้นการให้สุขภาพดีเป็นหลักไม่ว่าพืชผักทุกชนิด ไม่ว่านาข้าวหรือพืชผักทุกชนิดนะคะ การที่ทำให้สุขภาพดีเป็นหลักคือมาจากความบริสุทธิ์ของของอ่า ของปุ๋ยที่เราทำผลิตเองพร้อมปลูก เพื่อให้เยาวชนทุกวัยให้ตระหนักถึงความมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง เพื่ออยู่ได้เพื่ออยู่ได้และปลอดภัยทุกวัยข้อแค่นี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจนาริป้านะคะ มาจากกลุ่มผ้าคลุม บาลาวิม ก็ทำผ้าปักอยู่นะคะ ก็กลุ่มของเราก็คือจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าปักค่ะ ก็คือจะปักบนเสื้อบนกระเป๋าบนหมวก ก็ตอนนี้เราก็พยายามสร้างเครือข่ายเพิ่มเติมจากในตำบลเราเป็นต่างอำเภอแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมีการ ขยายเครือข่ายด้วยค่ะ แล้วก็ งานปักก็เป็นภูมิปัญญา ซึ่งเป็น โครงการของสมเด็จพระนางเจ้านะคะที่ให้มากับ ชาวบ้านในชุมชนก็ทางกลุ่มก็ อยากตอบแทนพระองค์ท่านพระองค์ท่านนะคะโดยการสืบสานต่อยอด รักษาโครงการของพระองค์ท่านไว้ตลอดไปก็ตอนนี้เราก็มีการสอนแบ่งปันโดยสอนเด็กๆด้วยค่ะก็ทำให้เขามีมีรายได้เสริมจากงานปักเพิ่มมาเรื่อยๆก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน เราก็มีตลาดด้วยนะคะก็ มีการตลาด ที่ชัดเจนนะคะก็จะมีการไลฟ์สดออนไลน์แล้วก็มีการออกบูธต่างๆนะคะ
สวัสดีค่ะ จากกลุ่มมุสตาฟานะคะ ทางกลุ่มเราอยู่ในช่วงกลางน้ำถึงปลายน้ำ กลางน้ำก็คือการผลิต การผลิตสินค้าในแต่ละตัวของเรา เน้นผลิต ตามคุณภาพที่ต้องการของตลาด ด้วยการสำรวจตลาดล่วงหน้า การสำรวจสำรวจตลาดล่วงหน้า ว่าความต้องการของตลาดเป็นยังไง เราถึงได้ผลิตตาม ตามคุณภาพและความต้องการของตลาด ทีนี้ คิดอยู่ว่าการที่จะเอากลุ่มที่แต่ละอาชีพมารวมกันมันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งๆที่เรามีทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ แต่ต้นน้ำของเรา ปลายน้ำของเรากลางน้ำของเราอยู่คนละจังหวัดเลยค่ะ มันยาก มันยากยังไง การที่ว่าข้าวต้องการปุ๋ย จะส่งปุ๋ยจากสตูลมันก็ไม่ใช่ การผลิตบูดูปลาร้ามีกาก จะส่งกากไปผลิตปุ๋ยถึงสตูลมันก็ไม่ใช่ มันทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างมาก เราจึงมีการวางแผนบูรณาการร่วมกันเพื่อที่จะขยายเครือข่าย ขยายเครือข่ายแบบไหน ในระยะเวลาสี่วัน มันไม่ใช่ที่จะทำให้เสร็จในทันที เรามีการวางแผนขยายเครือข่ายโดยการ จัดตั้งเป็นรูปแบบบริษัท บริษัทจำกัด เพื่อยังไง หนึ่ง สำรวจความต้องการของตลาด ของแต่ละกลุ่ม ความต้องการของสินค้าของแต่ละกลุ่ม เข้ามา ดีลกับของแต่ละกลุ่มว่าแต่ละกลุ่มสามารถผลิตสินค้านี้ได้ไหม ความต้องการของตลาดต้องการอย่างนี้ แต่ละกลุ่มพัฒนาสินค้าของตัวเองให้สู่ท้องตลาดได้ไหม สอง เราจะบูรณาการร่วมกัน อย่างกลุ่มของสตูลทำปุ๋ย ทำปุ๋ย ของเราทำบูดู บูดูมีกาก กากที่ทำปุ๋ยกับอาหารสัตว์ได้ เรา บูรณาการร่วมกันโดยการ เอาครูจาก จากสตูลมาสอนที่โรงงานทำปุ๋ย เพื่อที่จะตั้ง ส่วนส่วนเกินที่จะต้องทำปุ๋ยได้เราจะตั้งเป็นกองทุน กองทุนของแต่ แต่ละกลุ่ม มีกองทุนรวมกัน กองทุนร่วมกันนี้เราจะบูรณาการในการบริหารในรูปแบบของบริษัท รูปรูปแบบของบริษัทเพราะฉะนั้น หนึ่งมันประหยัด ต้นทุน ในการดำเนินการ ประหยัดต้นทุนในการการดำเนินการแทนที่ว่าขยะของเราได้ทิ้งไม่ใช่เรามาทำปุ๋ยได้ เงินจากการขายปุ๋ยแทนที่ของโรงงานมุตฟาจะใช้ไม่ใช่ เราจะตั้งในรูปแบบของ เชิงสหกรณ์นะคะเชิงสหกรณ์โดยการที่ กองทุนนี้เราจะบริหารร่วมกันจากสี่กลุ่ม ในการใช้ในการใช้เงิน ใช้ใช้เงินในการบริหารงานในรูปแบบบริษัทก็คือ เราจะเดินไปในการตลาดเดินไปในการ พัฒนาสินค้าพัฒนาผลิตภัณฑ์เราจะใช้เงินตัวนี้มาใช้ในการบริหาร การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงได้มันต้องมีแบบพอเพียงก่อนมันต้องมีแบบเพียงพอก่อนเพียงพอในรูปใน ปริมาณที่เหมาะสม เพียงพอในปริมาณที่เหมาะสมกับตัวเราและเราถึงจะแบ่งปันได้ในรูปแบบพอเพียงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเนี่ยขอ ตัวแทนตัวเองนะคะ เป็นคนเจนใหม่ของกลุ่มแม่ๆทุกคน คือวันนี้ทุกคนน่ะมีความจริงใจที่จะมา ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะ แม่ๆมีของดีทุกคน แต่ละคนเนี่ยมีทั้งภูมิปัญญา มีทั้งทรัพยากรในแต่ละพื้นที่อ่ะ แต่ทุกคนน่ะเด่นทุกคน ไม่มีใครเลยที่เราจะหนูคุยกับแม่ๆว่าเราจะไม่สร้าง เครือข่ายต้นแบบ เราจะไม่สร้างชุมชนต้นแบบ แต่เราจะสร้างเครือข่ายที่มันไปได้จริงๆ เป็นเครือข่ายที่เราทำได้เลยนะตอนนี้ที่ไม่ได้เป็นแค่ต้นแบบ แต่ละคนน่ะ มีทรัพยากรใช่ไหมคะ มีวัฒนธรรม มีหลายๆอย่างค่ะ เป็นของตัวเอง แล้วแต่ละคนเนี่ยก็เด่นคนละด้าน หนูยกตัวอย่างนะคะ เหมือนข้าวยำจานหนึ่งอะค่ะ ทำให้เข้าใจง่ายๆ เหมือนข้าวยำจานหนึ่งเนี่ย เราต้องมีข้าวใช่ไหมคะ มันจะมีข้าวอย่างเดียวไม่ได้ มันจะเป็นข้าวยำไม่ได้ มันต้องมีปลาด้วย ปลาเราก็มาจากกลุ่ม คุณแม่ หนึ่งอ่ะ เหมือนผักก็มาจากแม่สาว เหมือนข้าวก็มาจากแม่เยาะ ทุกคนเนี่ย ส่ คือส่งความรู้ส่งทุกอย่างค่ะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันหมดเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะการแบ่งปันอ่ะทุกกลุ่มอ่ะแบ่งปันอยู่แล้วนะตอนนี้แต่ทำยังไงให้มัน กรุ๊ปเข้ามา สร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มเราอะค่ะมากขึ้นกว่าเดิมโดยการที่เราเนี่ยตั้งทีมขึ้นมาค่ะเหมือนเราอะมีแม่ๆใช่ไหมคะเป็นต้นน้ำกลางน้ำทีนี้พวกเราเนี่ยก็เลยคุยกันว่าเราจะทำยังไงดีให้กลุ่มเราเนี่ยเข้มแข็งกว่าเดิมเราก็เลยทำทีมปลายน้ำขึ้นมา เพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละคนอ่ะเขาขายของเองอยู่แล้วแต่ ทีเนี้ยขายของอ่ะเราไม่รู้เหมือนแม่ๆบางคนอ่ะ เหมือนแม่ป้าอ่ะเขาไม่รู้ว่า เขาปักผ้าคลุมอ่ะเขาจะขายได้ไหมเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เทรนด์ของตลาดเป็นยังไงเขาไม่รู้ว่าเขาจะไป collab กับใครได้บ้างเหมือนแม่สาวเขาปลูกผักเขากินเฉพาะในหมู่บ้านแต่เขาไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะทำยังไงได้มากกว่านั้นทำปุ๋ยหรืออะไรต่างๆเขามีองค์ความรู้แต่เขาอยากจะแบ่งปันแต่เขาไม่รู้จะแบ่งปันให้ใครเขาก็หันมาแบ่งปันให้กลุ่ม แล้วเหมือน แม่เยาะเขาก็ทำข้าวแต่เขาขายข้าวอย่างเดียวเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเอาความรู้องค์ความรู้จากไหนมาทำข้าวให้ขายได้เป็นข้าวพื้นถิ่นที่มีการพัฒนาที่มีการใช้นวัตกรรมเราก็เลยสร้างทีมปลายน้ำขึ้นมาค่ะ ทีมปลายน้ำเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือทีมพัฒนา ซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นใหม่หมดเลยมาจากกลุ่มทุกคนลูกแม่เยาะเองที่มีเป็นร้อยลูกแม่สาวลูกแม่ปะทุกคนมาร่วมกันค่ะเกิดเป็นทีมพัฒนาขึ้นมาทีมพัฒนาเนี่ยก็จะ สำรวจความต้องการของตลาดว่าตอนนี้เนี่ยตลาดโลกอ่ะหรือตลาดในประเทศเราหรือตลาดในชุมชนเราต้องการอะไร เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องพัฒนาสินค้าของแม่ๆเนี่ยไปในทางไหน แล้วพอเราพัฒนาแล้วใช่ไหมคะเราก็มีช่องทาง เพราะว่าเราเอาการเราเอาบูรณาการทุกอย่างเลยของแม่ๆเนี่ยเข้ามารวมเป็นจุดเดียว พอทีเนี้ยพอเราบูรณาการเป็นจุดเดียวแล้วเรารู้แล้วว่ามันก็สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเพราะเราอะทีมเราอะทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยมีช่องทางในการขายเราจะติดต่อทั้งออฟไลน์ออนไลน์ทีมออฟไลน์เราก็จะขายให้กับตัวแทนจำหน่าย trader หรือว่าเป็น modern trade เองหรืออะไรเองหลายๆอย่างอะค่ะที่เป็นเกี่ยวกับทำการบ้านออฟไลน์เราหาลูกค้าเมื่อก่อนอะทำไมเราถึงทำทีมนี้ขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแต่ละคนอะ เขาเหนื่อยกับการที่ เขามีภูมิปัญญาเขามีของดีแต่เขาไม่รู้ว่า เขาจะต้องไปทางไหนหรือพัฒนายังไงทุกคนน่ะผ่านการพัฒนามาแล้วแต่เขาพัฒนามาในจุดที่ว่าเขาพยายามด้วยตัวเองมาตลอด แทนที่เขาจะยืนอยู่คนเดียวนั้นเราก็ ยืนด้วยกันดีกว่าไหม เราก็เลยคิดว่าถ้าตอนนี้เรามายืนอยู่ด้วยกันแล้วเราทำอะไรที่มันทำได้เลยนะตอนนี้แล้วทำให้ทุกคนน่ะเข้มแข็งได้เลยนะตอนนี้อะค่ะเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำทีมนี้ขึ้นมาตอนนี้ก็แบ่งเป็นทีมพัฒนาใช่ไหมคะแล้วก็ทีมขาย แล้วทุกคนน่ะ มีการแบ่งปันอยู่แล้วเราอะทำทีมนี้ขึ้นมา เราไม่ได้แสวงหาผลกำไรใดๆเลยค่ะ เราแค่อยากให้แม่ๆพัฒนาสิ่งที่ตัวเองมีไปให้ถูกทางเราอยากให้แม่ๆเอาของดีที่ตัวเองมีอยู่หรือสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะมาแชร์ให้กันแค่นั้นเอง เราไม่ได้จะทำบริษัทขึ้นมาเพื่อการ เพื่อประโยชน์ แต่เราทำบริษัทขึ้นมาเพื่อจะทำให้ชีวิตแม่ๆดีขึ้นชีวิตของทุกคนดีขึ้น เพื่อการแบ่งปันจริงๆเหมือนอย่างที่คุณแม่บอกว่ามันจะเกิดการพอเพียงได้มันต้องเพียงพอก่อน เพราะเอาจริงๆอ่ะคือ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้วท่านได้มอบมรดกให้เราเนี่ย มาอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เป็นมรดกทางการให้อ่ะค่ะ คือคำว่าให้คำเดียวง่ายๆแต่ท่านให้ปวงชนท่านให้ลูกของท่านท่านให้ปวงประชามาทั้งชีวิตเราก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยการที่เราเนี่ยจะให้คนอื่นบ้างแล้วการที่เราการให้ของเราอ่ะมันทำให้คนอื่นเข้มแข็งขึ้นได้ด้วย มันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ทำได้เลยที่เราเอาความเข้มแข็งของทุกคนมารวมกันเป็นจุดเดียวเพื่อทำให้ทุกคนอ่ะเกิดความมั่นคงในวงจรของเราเองในกลุ่มของเราเองเพราะเราเนี่ยทุกอย่างอ่ะเรา เก่งกันมาหมดแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะพัฒนาแล้วเพราะทุกคนวัตถุดิบดีหมดสิ่งแวดล้อมดีหมด เหลือแค่เหมือนที่เรา ศึกษามาจากหลายๆที่ใช่ไหมคะจากที่เราไปศึกษาดูงานมาทุกคนเนี่ย พื้นที่ดี การบริหารจัดการคน
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าการบริหารจัดการคนเราอ่ะไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าแม่ๆทุกคนน่ะคือเราไม่ได้คิดว่าใครบริหารใครแต่ทุกคนน่ะสามารถที่จะภาคภูมิที่จะยืนอยู่บนเวทีนี้ได้แล้วทุกคนน่ะไปด้วยกันได้หมดอะค่ะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยแค่ตอนนี้เราหันมามองกันบ้างยอมรับกันบ้างแล้วเกิดสังคม ที่มันเริ่มจากการแบ่งปันแล้วเริ่มจากการที่เราอะต้องการความมั่นคงในตัวเองก่อน ถ้าเราสร้างความมั่นคงในตัวเองได้แล้วอะเราช่วยใครก็ได้ค่ะหนูเชื่ออย่างนั้น เหมือนที่ จะพูดยังไงดีเหมือนที่พ่อบอกว่า จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ มันจะก้าวต่อไปได้ด้วยความมั่นคงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือด้วยครับแม่ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับดรเบิร์ตเชิญครับ
ครับ นี่ก็ ก็ชื่นชมนะขออนุญาตชื่นชมก่อนในความตั้งใจนะฮะ แต่ ไม่เป็นไรครับกระบวนการทำงานก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับกว่าที่เราจะก้าวสู่ในการที่จะไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการนะครับแต่น้องรู้อะไรอย่างใช่ไหม อันนี้แหละคือ ข้อ ท็จจริงที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนของเราเนี่ยไปต่อไม่ได้ทุกคนผลิตเองหมด ทุกคนหาแต่ว่าทุกคน มีศักยภาพในการขาย ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ดีเอ็นเอของคนทุกคนไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมๆกันได้ ทีเนี้ยพอน้องมาบอกว่ามาตั้งบริษัทอันนี้นะก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับแต่นี้ผมถามว่าผมเองก็อยากจะถามนะว่า ผมไม่อยากเห็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยไปขายเมืองทองแล้ว ต้องแห่ไปขายเมืองทองเราลองทำแบบแนวคิดญี่ปุ่นที่เราจะทำอย่างไรให้ นักท่องเที่ยวหรือคนที่อยากซื้อสินค้าเรากลับมาช้อปปิ้งในพื้นที่เรา เราจะมีแนวคิดอย่างนั้นอย่างไรถ้าถ้าเรา จะทำอย่างเงี้ยเราจะทำมันยังไง เรามีของดีแล้วเราจะดึงคนมาซื้อของที่บ้านเราเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องแห่เอาของไปขายเขาเนี่ย เราจะทำยังไง ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะหนูขอหนูขออนุญาตตอบคำถามนะคะค่ะมันจริงๆแล้วอ่ะเหมือนเมื่อก่อนนะคะเรากระจัดกระจายด้วยความที่ทุกคนน่ะคือต่างคนต่างไปแล้วเราอ่ะก็ต้องแห่เอาของไปขายทุกงานทั้งงานโอท็อปทั้งงานต่างๆอะค่ะแต่ทีนี้อ่ะถ้าเรารวมกันเป็นกลุ่มทำไมเราถึงรวมกันเป็นกลุ่มหนูไม่อยากให้มองในรูปแบบของบริษัทแต่ทำไมเราถึงพูดเรื่องบริษัทขึ้นมาเพราะ พอเรามีโอกาสไปในจุดจุดหนึ่งที่มันกำลังจะผ่านออกนอกประเทศเราไปอ่ะ มันต้องมีความวิสาหกิจอะค่ะมันยากที่จะไปต่อ เราก็เลยจัดตั้งบริษัทเพราะความน่าเชื่อถือของบริษัทอ่ะมันมีมากกว่าที่เป็นวิสาหกิจเราก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นบริษัทแต่บริษัทนี้อย่างที่หนูบอกอะว่าเราไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์เหมือนบริษัททั่วๆไปเป็นบริษัทเพื่อสังคมอะค่ะแต่ด้วยความที่เราอะยังมีความรู้เรื่องบริษัทเพื่อสังคมน้อยเราแค่คิดว่าจะทำยังไงให้มา adapt กับเราถ้าเรารวมกันเป็นกลุ่มจากที่เราขายของคนเดียวเราต้องไปขายของตามเมืองทองเนี่ย เราก็ พอตั้งเป็นกลุ่มแล้วใช่ไหมคะมีหลายๆคนเนี่ยเราก็เชื่อมโยงอะค่ะกับเครือข่ายท่องเที่ยวในในพื้นที่ก็ได้จากการที่เรารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่อะคนมองเห็นคนตัวใหญ่มากกว่าคนตัวเล็กถูกไหมคะ ถ้าเราตัวตัวใหญ่ขึ้นอะถ้าคนมองเห็นว่าเนี่ยเหมือนเวลาเราไปขายของเราไม่ได้มีแค่นี้นะบางทีอะลูกค้ามาหาเราเองด้วยซ้ำค่ะแล้วก็ตอนนี้อะคือทุกคนอะคุยกันหมดแล้วว่าเราจะทำยังไงเหมือนเอาของดีสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะเราจะทำเป็นสินค้าสักอย่างหนึ่งที่ทุกคนอะเอามารวมกันได้อะค่ะ ใช่แล้วทีนี้คือเราอะสามารถบูรณาการร่วมกับคนในพื้นที่ได้สามารถบูรณาการร่วมกับกลุ่มอื่นๆได้อะค่ะ อย่างนั้นนะคือมันจะเกิดความเชื่อมโยงมากกว่าในกลุ่มเราอะค่ะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวถ้าถ้าเป็นว่าถ้ากลุ่มนี้เนี่ยเกิดผ่านไปได้เนี่ยผมก็จะว่าจุดด้อยของเราคือการนำเสนอเนาะวิธีการพูดสุดท้ายเนี่ยดีหมดละแต่ว่า เนื่องจากว่าหนึ่งเราเราใช้คำว่าบริษัทเนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ สิ่งที่พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยเขาเรียกวิสาหกิจเพื่อสังคม นะถ้างั้นทำชัดๆเลยว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยทำเพื่อการหารายได้พร้อมกับการแบ่งปันพร้อมกันเนี่ยมันมี concept ของมันอยู่นะครับมันก็ตั้งเป็นบริษัทนั่นแหละแต่ว่าเขาเรียกบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมนะมีกฎหมายรองรับ อันที่สองผมก็จะว่า ข้อดีของการมองว่าต้นน้ำกลางน้ำเนี่ยเอ่อ มันมันชัดเจนเพียงแต่ไม่ใช่เชื่อมกัน แต่เราเอาปลายน้ำคือคนรุ่นใหม่เนี่ยมาเปิดเวทีเนี่ย อันนี้อันนี้ทำให้มันคมขึ้นนะฮะและทำให้มันคมขึ้นว่าสุดท้ายเนี่ยทุกคนมองไม่เห็นเลยว่าอนาคตจะเดินยังไง แต่ว่าเอาคนรุ่นใหม่มาจับตรงนี้เนี่ยมันมันก็เปลี่ยนทิศเลยนะฮะเพียงแต่ว่าไอ้สไลด์ที่นำเสนอไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย นะเรามาพูดขมวดหลังเนี่ยได้ดี แล้วก็ถ้าสมมติถ้าผ่านไปได้นะครับ ก็คือต้องไปปรับตัวนั้นนะแล้วเอาสไลด์มันขึ้นมาเลยนะครับครับ
ขออนุญาตเสริมนิดเดียว ถ้าน้องจะเป็นคนรุ่นใหม่ เอาแนวคิดของกลุ่มครามสกล ที่จังหวัดสกลนครก็คือผ้าคราม นะครับที่เอาคนรุ่นใหม่มาทำหาตลาดหาออเดอร์ แล้วสอนให้กับคนเฒ่าคนแก่ในในชุมชนแล้วรับรู้เขาก็ผลิตอย่างเดียว คนรุ่นใหม่ก็มีหน้าที่ทำเหมือนที่บอกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วหาออเดอร์ให้เขาไปทำมันจะเป็นเครือข่ายที่มีทั้งความสุขและความแบ่งปันแล้วมีรายได้เกิดขึ้นจริงและจับต้องได้ลองไปดูโมเดลของกลุ่มครามสกลก็จะเป็นแนวคิดหนึ่งที่เราสามารถทำที่สามจังหวัดได้ซึ่งผมยังไม่เห็นภาพนี้ที่สามจังหวัดนะครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเนี่ยเราได้ความรู้ใช่ไหมว่าใครที่ต้องการจัดตั้งวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยก็สามารถเป็นบริษัทได้ในบริบทต่างๆเนาะอ่ะกลุ่มต่อไปเลยนะครับอ้าวเหลือคลิปวิดีโอปรบมือให้กับคลิปวิดีโอกลุ่มสองหน่อยเชิญรับชมได้เลยครับ
ได้รับแนวความคิดอะไรที่จะเข้าไปปรับใช้ในวิสาหกิจของน้องบ้างครับ
ค่ะเอ่อ ด้วยความที่หนูเป็นเด็กรุ่นใหม่ค่ะเอ่อการเข้าโครงการในครั้งนี้เนี่ยทำให้หนูได้รับประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าเอ่อด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็การบริหารของเขา การ การร่วมมือของคนในชุมชนค่ะ แล้วก็ในสิ่งที่หนูเห็นหลักๆก็คือการบริหารของความเป็นผู้นำของเขาค่ะ
ไม่พอใจพอเพียงค่ะมานังสตูลค่ะจากการที่เรามาดูงานครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านทุ่งยาว นาย่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะ กับกลุ่มของเราใช้หมดอีกอย่าง เราจะเพิ่มเครือข่ายเราเยอะในเรามาครั้งนี้เราได้ทั้งหมด ห้า จังหวัดนะคะ เครือข่ายเรามีหลากหลาย เราสามารถไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลยค่ะ ความรู้ครั้งนี้ดีมากเลยค่ะ
จากการที่เราได้มาร่วมโครงการในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยหรือกลุ่มของเราเนี่ยค่ะอยู่ตรงไหนของสาย
ให้อ่านปากชนะนะครับ
เราเนี่ย สามารถที่จะสร้างกลุ่มสร้างเครือข่ายของเราเนี่ยให้เติบโต
แหมแม่ฮิปโปของพี่
การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ทำไมไม่มีเสียงละจ๊ะเสียงหายนะ
การ เรานะคะหรือสร้างชุมชนของเราเนี่ยให้เข้มแข็ง โดยการใช้เหตุผลใช้องค์ความรู้ นวัตกรรมภูมิปัญญา
พ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าของ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าว่ากันอย่าว่ากันมันไม่มีผิดพลาดกันบ้างนะนะอย่าอย่าอย่า
แล้วก็เราเนี่ยได้รับ มรดกทางความดีจากพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า มานะคะ โดยการที่เราเนี่ยต้องสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันค่ะ
ในภาพอึดอัดแล้ว
สร้างความมั่นคง
กลุ่มสองตอนนี้อึดอัดกว่าอีกนะฮะโดยเฉพาะน้องก๊อฟนะฮะ